สวัสดีครับผมมิกนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาฟังประวัติของปืนGlockนะครับผมปืนGlockเนี่ยเป็นปืนที่คลาสสิกมากเลยนะครับผมก็ด้านล่างจะเป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของปืนGlockเลยนะครับผมและเป็นปืนที่ตำรวจนิยมใช้กันมากๆเลยนะครับผม เราก็พูดกันไปมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังประวัติกันเลยไป ปืนGlockได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี 1963 โดยผู้ที่ประดิษฐ์ปืนGlockคือวิศวกรที่ทำงานอยู่ใน ดอนทัวแกมซึ่งใกล้กับเวียนนาชื่อนักวิศวกรรมผู้นี้คือมิสเตอร์แกนตันเขาได้เริ่มพัฒนาและประดิษฐ์ปืนGlockของเขาอย่างจริงจังณแห่งความหวังลึกๆของเขาคือปืนของเขานั้นเป็นปืนที่ดีที่สุดเพื่อเข้าไปช่วยงานกองทัพได้ ปัจจุบันนี้นะครับปืนGlockก็มีหลากหลายรุ่นกันเลยนะครับผม ทุกรุ่นนะครับใช้กระสุน9มม.เหมือนกันนะครับผม เราไปดูพร้อมกันทีละรุ่นกันเลยนะครับรุ่นที่1นะครับก็จะเป็นglock 17 Gen 5นะครับผมใช้กระสุนขนาด9มม.นะครับลำกล้องยาวอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะครับผม บรรจุกระสุนได้17 นัดนะครับผม มาต่อกันที่รุ่นที่2นะครับก็จะเป็นglock 19 Gen 5นะครับผมใช้กระสุน9มม.ลำกล้องยาวอยู่ที่4 นิ้วนะครับบรรจุกระสุนได้15 นัดนะครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 3 กันเลยนะครับ รุ่นที่ 3 ก็จะเป็น Glock 26 Gen 5 ใช้กระสุนขนาด 9 มม ลำกล้องยาวอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ บรรจุกระสุนได้ 10 นัดนะครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 4 กันเลยนะครับผม รุ่นที่ 4 ก็จะเป็น Glock 43 ใช้กระสุนขนาด 9 มม ลำกล้องยาวอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ บรรจุกระสุนได้ 6 นัดครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 5 กันเลยนะครับ รุ่นที่ 5 ก็จะเป็น glock 34 Gen 5 นะครับ ใช้กระสุนขนาด 9 มม ลำกล้องยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ บรรจุกระสุนได้ 17 นัดครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 6 กันเลยนะครับผม รุ่นที่ 6 ก็จะเป็น Glock 21 Gen 4 นะครับ ใช้กระสุนขนาด .45 นะครับผม ลำกล้องขนาด 4.6 นิ้วนะครับผม บรรจุกระสุนได้ 13 นัดครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 7 กันเลยนะครับ รุ่นที่ 7 ก็จะเป็น Glock 30 Gen 4 นะครับ ใช้กระสุนขนาด .45 เหมือนกันครับผม ลำกล้องยาวอยู่ที่ 3.8 นิ้วครับผม บรรจุกระสุนได้ 10 นัดครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 8 กันเลยนะครับผม รุ่นที่ 8 ก็จะเป็น Glock 19X นะครับผม ใช้กระสุนขนาด 9 มม ลำกล้องยาวอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับผม บรรจุกระสุนได้ 17 นัดครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 9 กันเลยนะครับผม รุ่นที่ 9 ก็จะเป็น Glock 43X นะครับผม ใช้กระสุนขนาด 9 มม ลำกล้องยาวอยู่ที่ 3.41 นิ้วนะครับผม บรรจุกระสุนได้ 10 นัดครับผม เรามาต่อที่รุ่นที่ 10 กันเลยนะครับผม รุ่นที่ 10 ก็จะเป็น Glock 45 นะครับผม ใช้กระสุนขนาด 9 มม ขนาดลำกล้องยาวอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับผม บรรจุกระสุนได้ 17 นัดครับผม เรามาต่อกันที่รุ่นที่ 11 กันเลยนะครับผม รุ่นที่ 11 ก็จะเป็น Glock 48 นะครับผม ใช้กระสุนขนาด 9 มม ขนาดลำกล้องยาวอยู่ที่ 4.17 นิ้วนะครับผม บรรจุกระสุนได้ 10 นัดครับผม เรามาต่อท้ายกันเลยนะครับผม หรือว่ารุ่นที่ 12 เนาะ รุ่นที่ 12 นะครับ ก็จะเป็น Glock 18 Gen 4 นะครับผม ใช้กระสุนขนาด 9 มม ลำกล้องยาวอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะครับ บรรจุกระสุนได้ 17 นัดครับผม และความพิเศษของ Glock 18 นั้นก็คือยิง full auto ได้ครับผม เป็นไงกันบ้างผมสำหรับประวัติของปืน Glock และปืน Glock แต่ละรุ่นนะครับ เป็นปืนที่คลาสสิกมากๆเลยครับผม แล้วก็เป็นปืนที่ทนนะครับ ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นดิน โคลนน้ำนะครับ ก็ยังยิงได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วสวัสดีครับ